เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
ปัญญาเกิดเพราะการประกอบ และเสื่อมไปเพราะการไม่ประกอบ เมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมแห่งปัญญาทั้งสองทางนี้แล้ว บุคคล พึงตั้งตนโดยวิธีที่ปัญญาจะเจริญยิ่งขึ้น
และมีฉัน เป็นกำลังใจ เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ บอกว่ามีพรุ่งนี
ส้ วัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ เราขอ ใช้โอกาสอันดีงามนี้ อีกสักคราวนะคะที่ได้มาสนทนากับท่านอาจารย์ปัญญานีลวัณโณ ถ้าฟังท่านบ่อยๆหรือได้ฟัง เรื่องราวที่ท่านอาจารย์ได้บอกสอนเราเนี่ยจะได้ยินได้ฟังคำนี้ว่า เลิกฟังเสียเถอะ <laughs> นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าลงมือทำสักที ดีไหม น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะวันนี้ก็เลยจะชวนท่านผู้ชม ลงมือปฏิบัติ และอาจจะมีผู้สงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าปฏิบัติมาถึงขั้นของวิปัสสนาเนี่ย วิปัสสนาที่ถูกต้องมันคืออะไรยังไง ขอโอกาส กราบเรียนถามท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
คำว่าวิปัสสนาก็คือระบบปฏิบัติ ที่ จะต้องเป็นกระบวนการการปฏิบัติ ในแบบที่สร้างความรู้ที่แท้จริงให้เกิด คำว่าความรู้ที่แท้จริงก็หมายถึงเป็นความรู้ระดับที่เห็นแจ้ง คำว่าเห็นแจ้งนั้นหมายถึงว่าจบแล้วกับเรื่องนั้น ไม่ต้องไปศึกษาสิ่งนั้นแล้วเพราะเห็นแจ้งสำเร็จแล้ว สิ่งที่พุทธเจ้าต้องการให้ไปสร้างความรู้ให้เห็นแจ้งเนี่ย ท่านระบุไว้แล้วว่าไปสร้างความรู้เรื่องอะไรให้เห็นแจ้ง ถ้าเห็นแจ้งในเรื่องราว ที่มันไม่ใช่ เกี่ยวพันกับเรื่องความหลุดพ้นเนี่ยการเห็นแจ้งสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่การเห็นแจ้งที่จะมีประโยชน์ สำหรับบุคคลที่ต้องการสิ้นการเวียนว่ายตายเกิดก็ต้องไปเห็นแจ้งเฉพาะเรื่องที่รู้แล้วทำให้จิตนั้นหลุดพ้นได้ พระเจ้าได้ระบุลงไปเลยว่าเรื่องอะไร ไปศึกษาเห็นแจ้งให้ได้ถ้าเห็นแจ้งได้ก็หลุดพ้นได้ซึ่งไม่ได้ซับซ้อนเลย พระเจ้าระบุลงไปว่าถ้าต้องการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความสิ้นอาสวะเนี่ย ให้ไปทำการศึกษาขันธ์ทั้งห้าให้เห็นแจ้ง นี่คือคำตรัสเลยว่าคำว่าเห็นแจ้งนั้นหมายถึงว่ารู้ครบแล้วอย่างแท้จริงในทุกแง่มุมที่ควรต้องรู้ จนไม่เหลือข้อสงสัยที่จะศึกษามันอีกต่อไปนี่คือคำว่าเห็นแจ้ง กว่าจะใช้คำว่าเห็นแจ้งเจ้าขันธ์ทั้งห้าได้ครบเนี่ยมันจึงต้องมีระบบปฏิบัติ ที่ ส่งให้เกิดคุณภาพในการสร้างความเห็นแจ้งให้สำเร็จได้คือหนึ่งต้องมีสมาธิที่ดีพอ สองจะต้องมีข้อ ตามระลึกดูของจริงให้เป็น ถ้าดูของจริง ไม่เป็นการดูนั้นก็ไม่ สามารถส่งเสริมให้เกิดการสร้างความรู้ได้สำเร็จต้องมีปฏิภาณในการดูเป็น มีปฏิภาณในการพิจารณาได้เป็น ต่อสิ่งที่กำลังดูถ้าไม่ชาญฉลาดในการพิจารณาก็ไปไม่เป็นถึงแม้อยู่กับของจริงก็ตาม ต้องดูของจริงเป็นต้องฉลาดที่จะพิจารณาเป็นจึงจะสามารถเกิดความรู้ที่แท้จริงได้สำเร็จ ในข้อเห็นแจ้งต่อสิ่งที่ดู วิปัสสนาเป็นเรื่องของการศึกษา ในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้รู้แค่นั้นนั่นก็คือ ขันธ์ห้า และวิปัสสนาคือเรื่องของการดูของจริงจึงใช้คำว่าเห็น คำว่าเห็นแจ้งมันมาจากคำว่าเห็นคำว่าเห็นมาจากคำว่าดู พอดูจึงเห็น และแจ่มแจ้ง นั้นหมายถึงว่าเกิดกระบวนการทำการศึกษาสิ่งที่กำลังดูสิ่งที่กำลังเห็นจนแจ่มแจ้งได้สำเร็จเขาจึงใช้คำว่าเห็นแจ้งมันจะต่างกับการมาทำวิปัสสนาแบบมานั่งคิดเอาเองนั่งคิดเป็นเหตุเป็นผลเป็นบวกเป็นลบเป็นโทษเป็นภัยด้วยแค่คิดเนี่ย ระดับความรอบรู้มันจะต่างกันมาก นั้นคำว่าวิปัสสนาจริงๆมันจะต้องมีระบบของการศึกษาจากของจริง และจะต้องมีพลังสมาธิที่ถูกต้อง และจะต้องศึกษาบนเรื่องที่พระพุทธเจ้ากำหนดไว้แล้วว่าศึกษาเรื่องอะไร ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นธรรมะ ทุกอย่างที่ศึกษาคือวิปัสสนา มันไม่ใช่แบบนั้น คำว่าวิปัสสนาจริงๆใช้กับการศึกษาขันธ์ห้าหรือกายเวทนาจิตธรรม ที่สี่เรื่องนี้เท่านั้น จึงเป็นการเจริญวิปัสสนาที่แท้จริง เพราะเมื่อรู้แจ้งขันธ์ห้าหรือรู้แจ้งกายเวทนาจิตธรรมสำเร็จเนี่ย ผลแห่งการรู้แจ้งคือความรู้ที่มีผลในการจะทำให้คนนั้นสิ้นอาสวะได้ การเจริญวิปัสสนาจึงจะต้องมีองค์ประกอบคือบ่มเพาะจิตให้กลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์อ่อนโยน ง่ายที่จะทำสมาธิได้ ง่ายที่จะอ่อนโยนในการไหลลื่น หากเกิดการพิจารณาทำความเข้าใจ และที่ดีไปกว่านั้นคือต้องบ่มเพาะให้จิตผ่านวันคืนแล้วเบาบาง มีกลิ่นอายที่สันโดษสมถะ เบาบางจากราคะโทสะโมหะให้ได้ ถ้าได้เบาบางได้สมาธิที่ดี ไปศึกษาในเรื่องที่พระพุทธเจ้าให้ศึกษา คือเรื่องกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย องค์ประกอบของจิตที่ดี องค์ประกอบของสมาธิที่ดี ไปสร้างบนความรู้ที่ถูกต้องเนี่ย ก็มีผลที่ว่าพอรู้แจ้งแล้วเนี่ยทำให้จิตของคนนั้นหลุดพ้นได้เลย คำว่าวิปัสสนาจึงไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ และก็ไม่ใช่แค่ดูเฉยๆ แล้วก็ไม่ใช่หมายถึงว่าศึกษากับธรรมะทุกเรื่องที่ไหน มันจำเพาะลงไปว่าต้องศึกษาเรื่องขันธ์ หรือเรื่องกายเวทนาจิตธรรมเท่านั้น และระบุลงไปว่าต้องศึกษาด้วยการดูของจริง และเมื่อดูของจริงแล้วก็ไม่ใช่หยุดแค่ดู ต้องทำความเข้าใจของจริงอันนั้น จนกว่าจะรู้แจ้ง เมื่อรู้แจ้งก็หมายถึงว่าไม่ต้องศึกษามันแล้ว การเจริญวิปัสสนามันจบตรงคำว่ารู้แจ้ง ถ้ารู้แจ้งก็คือไม่ต้องหาคำตอบอีกแล้ว ดังนั้นผลของการเจริญวิปัสสนาเนี่ย มันจบที่การรู้แจ้งครบ คือกายเวทนาจิตธรรมรู้แจ้งครบก็จบเรื่องการเจริญวิปัสสนา นะ ดังนั้น หากเราต้องการที่จะเป็นผู้หนึ่งที่จะเจริญวิปัสสนา มันมีวิปัสสนาอ่อนๆ กับวิปัสสนาที่แบบทรงพลังจริงๆ ตรงประเด็นเป๊ะ ตรงประเด็นเป๊ะก็ตรงไปหาขันธ์ห้า กายเวทนาจิตธรรม สี่เรื่อง นี่คือตรงประเด็นเป๊ะว่าเรากำลังศึกษาสิ่งที่ถ้ารู้แจ้งแล้วหลุดพ้นได้เลย ไม่เสียเวลาเลย ทีนี้การตรงประเด็นเป๊ะให้มีคุณภาพ เราอาจจะต้องเพิ่มการฝึกสมาธิประกอบไปด้วย เพื่อช่วยในการจะไปเจริญวิปัสสนาให้มีคุณภาพ ให้มีโอกาสในการรู้ถึงความเข้าใจ อีกข้อหนึ่งที่ทำให้ง่ายขึ้นไปอีกกับการพิจารณาได้ดี ทำสมาธิได้ดีคือรักษาศีลให้ดี สำรวมอินทรีย์ให้ดี ใช้ชีวิตให้เบาบางจาก จากราคะโทสะโมหะให้ได้ ด้วยการมีสติควบคุมยับยั้งขัดเกลาตนไปตามกาล จนมีจิตที่เบาบางดีสะอาดดีสมาธิที่ดีไปศึกษาเรื่องที่ถูกต้องที่ควรต้องศึกษา ความรู้ที่เกิดจึงเป็นความรู้ที่มีผลในการให้เรารู้ถึง มรรคผลนิพพานได้
ท่านอาจารย์เจ้าค่ะแล้วก่อนจะมาวิปัสสนาเนี่ยมันต้องมีการเตรียม เตรียมเพื่อที่จะวิปัสสนาก่อน
การเตรียมเนี่ยมีเรื่องของการเตรียมปริยัติด้วยการศึกษาและฟังจากครูจากผู้รู้ เราจะพิจารณาขันธ์ห้าได้ดีเราต้องเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าอย่างปริยัติไว้ก่อน เราจะทำสมาธิได้ดีเราต้องเรียนปริยัติเพื่อรู้วิธีทำสมาธิก่อน เราจะเจริญวิปัสสนาได้ดีเราต้องเรียนเทคนิคการเจริญวิปัสสนาด้วย รู้อย่างเป็นปริยัติมาก่อนนี้ขั้นตอนการเรียนที่พึงต้องมีก่อนเป็นเบื้องต้น กับข้อที่พึงปฏิบัติก่อนหน้าการจะอบรมสมาธิหรือปัญญาคือ ตั้งใจที่จะสำรวมอยู่ในศีลให้ดีตั้งใจที่จะฝึกใช้ชีวิตให้สันโดษสมถะ นี่คือข้อที่ตั้งใจเตรียมก่อนจะทำให้การปฏิบัตินั้นเป็นไปได้อย่าง ถูกต้องเตรียมด้านศีลให้พร้อมเตรียมด้วยความตั้งใจที่จะลดละขัดเกลาเอาไว้ แล้วก็สามารถเตรียมเรื่องการปรับ บรรยากาศการใช้ชีวิต ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางเหมือนผู้ที่ต้องการละสละ ละวางใช้ชีวิตในแบบที่มุ่งขัดเกลาตัวเองไปในวันและคืน จะทำให้จิตของเราผ่านวันคืนแล้วเหมาะควรได้ที่ต่อการจะสงบก็ง่ายเจริญวิปัสสนาก็ง่าย นั้นข้อที่เตรียมก่อนจริงๆก็คือเรื่องปริยัติ ปริยัติเราก็หาได้จากการฟังการอ่าน จากการคบครูคบอาจารย์คบกัลยาณมิตร นี่คือหาปริยัติที่แท้จริง สองเตรียมเรื่องศีลเตรียมเรื่องการใช้ชีวิตที่จะปรับเปลี่ยนให้ถูกต้อง นะ อันนี้ก็จะเป็นรากฐาน ของสิ่งที่ควรพึงมีก่อนจะเจริญวิปัสสนาอย่างจริงจัง
ที่พบที่เจอ
เจ้าค่ะ เหมือนเราได้ยินได้ฟัง บ่อยๆว่าปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวทนะคะ ท่านอาจารย์ได้บอกสอนชี้แนะเราแล้วว่า หาความรู้เรื่องนี้ที่ถูกต้องแล้วก็ลงมือปฏิบัติ และเราก็จะได้รับผลของการปฏิบัตินั้นและที่แน่ๆก็คือการวิปัสสนานั้นเจาะจงลงไปเลยว่าเราต้องไปศึกษา กายเวทนาจิตธรรมหรือว่าขันธ์ห้านั่นเองเพื่อไปสู่ ความหลุดพ้น วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังต้องลานะคะเราจะกลับมาใหม่ค่ะเรายังอยู่ที่นี่นิรวาณสถานโพธิกำจรแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจ